안녕하세요. 저는สรวีเทศหลิงเยโย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรวีเทศหลิง รหัสนักศึกษา 6512417051 สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องชิแมก วัฒนธรรมการกินไก่ทอด คู่กับเบียร์ของคนชาวเกาหลีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ iPad ค่ะ เกาหลีนะคะ ไก่ทอดกับเบียร์เปรียบเสมือนอาหารคอมฟอร์ตฟู้ดของคนเกาหลี ในอดีตนั้น การกินเนื้อหมูถือเป็นเรื่องของคนมีฐานะของชาวเกาหลี ส่วนใหญ่จึงคุ้นชินกับการกินไก่มาเป็นฐานเดิม เนื่องจากวิกฤตทางด้านการเงิน จากผลของสงครามเมนูไก่ก็เริ่มโด่งดังในช่วงปี 60 ซึ่งจุดเริ่มต้นของเมนูนี้เริ่มตั้งแต่งานกีฬาฟุตบอลเกาหลี ญี่ปุ่น Korea Japan World Cup ในช่วงปีค.ศ. 2002 คนส่วนใหญ่จึงนิยมดื่มเบียร์และกินไก่ทอดในระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินกับการเชียร์ฟุตบอล และตั้งแต่นั้นมาการกินไก่ทอดกับเบียร์ก็เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ ต่อมานะคะ เริ่มมีการขายไก่ทอดเนี่ยคู่กับเบียร์เกิดขึ้นทั่วทั้งเกาหลี ซึ่งคนเกาหลีนั้นการันตีว่าไก่ทอดกับเบียร์กินได้เข้ากันสุดๆเลยค่ะ จนเกิดเป็นวัฒนธรรม ชิแม๊ก จนถึงทุกวันนี้เองค่ะ ต่อมานะคะ ต้นกำเนิดวัฒนธรรมเกาหลี ต้นกำเนิดวัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ชิแม๊ก หรือการกินไก่ทอดคู่กับเบียร์ของชาวเกาหลี เริ่มแรกคงต้องย้อนไปถึงสมัยฟุตบอลโลกปีค.ศ. 2002 FIFA World Cup ที่ประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกัน โดยว่ากันว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นในยุค 60 กองทัพอเมริกาได้เข้ามายังประเทศในช่วงสงครามเกาหลี ซึ่งมีส่วนช่วยในการพัฒนาไก่ทอดของเกาหลี หลังจบสงครามร้านอาหารไก่ทอดแบบตะวันตก ก็เกิดขึ้นมากมายทั่วประเทศ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกินไก่ทอดในเกาหลีเลยก็ว่าได้ค่ะ จุดเด่นของไก่ทอดเกาหลีนะซูม โอเค ไก่ทอดเกาหลีขึ้นชื่อเรื่องความกรอบนอกนุ่มใน และรสเผ็ดหวานที่เข้มข้นจากซอสโคชูจังค่ะ ที่มีความโดดเด่นจากพริกเกาหลีผสมผสานเครื่องเทศอย่างลงตัว ไก่ทอดเกาหลีจะแตกต่างกับไก่ทอดของอเมริกาทั่วไป เพราะจะทอดไก่ทั่วทั้งหมด2รอบ ทำให้หนังไก่กรอบและไม่อมน้ำมัน ร้านไก่ทอดที่เกาหลีจะนิยมใช้ไก่ที่มีอายุน้อย ตัวขนาดกลางถึงเล็ก เป็นวัตถุดิบในการทอดทำให้ได้เนื้อไก่ที่เนื้อนุ่มขึ้นและหลังจากที่ทอดไก่จนสุกแล้ว ซิกเนเจอร์ของไก่ทอดเกาหลีก็คือทาด้วยซอสเคลือบที่ปรุงมา อย่างดีจนทั่วหนังไก่ และที่สำคัญไก่ทอดเกาหลีมักจะเสิร์ฟพร้อมกันกับหัวไชเท้าดอง หรือที่ <laughs> ขออภัยค่ะ หรือที่เรียกกันว่าชิคเก้นบู กับเบียร์และโซจูเป็นหลักค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ สรุปที่เรานั้นได้พูดมาทั้งหมดค่ะ เราจะสรุปสั้นๆให้ฟังนะคะ คือ ชิแม๊ก นะคะ เป็นวัฒนธรรมการกินไก่ทอดกับเบียร์เกาหลีที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคสงครามเกาหลีลากจนมาถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ ไก่ทอดเกาหลีเป็นไก่ทอดที่มีเอกลักษณ์ ขึ้นชื่อเรื่องกรอบนอกนุ่มใน รสเผ็ดหวาน ลักษณะเด่นโดยการเคลือบซอสสูตรเฉพาะของตัวเอง เมื่อมีการแข่งขันกีฬา การกินไก่ทอดกับเบียร์จะฮิตสุดๆ ยอดขายของไก่ทอดจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ที่เกาหลีนะคะ ไก่ทอดกับเบียร์นั้นเป็นของคู่กันอย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะ จึงทำให้เกิดเทศกาลชิแม๊กขึ้นมา เพื่อให้คนเกาหลีและนักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนี้นั่นเองค่ะ เราจะเห็นกันนะคะว่าซีรีส์แต่ละซีรีส์เวลาเขากินเบียร์เขาก็จะต้องกินไก่ทอดไปด้วย โอเคค่ะ ตึ๊บ โอเคค่ะ คำซาฮามิดาขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ